ป้องกัน ยู วี อย่างน้อย สี่ร้อย หรือว่าเป็น ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการที่ป้องกันไม่ให้แสง ยู วี หรือว่าแสงอะมาเข้ามาในดวงตามาทำร้าย ทำร้าย เอ่อ ที่ ที่ง่าย ที่ทำร้ายอันดับแรกเลยที่ต้องเจอก็คือ เลนตาก่อนเลยค่ะ จริงๆกระจกตาก่อนนะคะ แล้วก็เลนตา กระจกตาต้องใสนะคะ เลนตาก็ต้องใสนะคะ เพื่อให้มีการหักเหของแสงเนี่ย เอ่อ เข้าไปในจอรับภาพที่อยู่ด้านล่างเนี่ย เอ่อ ตกได้ ได้ ได้พอดีค่ะ มันก็จะแบบเหมือนเห็นภาพคมชัดนะคะ ทีนี้ เอ่อ พวกเลนเนี่ยนะคะ ก็คือเวลาเจอแสง ยู วี อะค่ะ มันจะ คือแสง ยู วี เนี่ย เวลามันไปกระทบอะไรเนี่ย มันจะทำให้เกิดเป็นอนุมูลอิสระนะคะ อย่าลืมว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมีอำนาจในการทำลายล้าง ถูกไหมคะ มันก็จะทำให้เลนเนี่ยขุ่นนะคะ พอเลนขุ่นเนี่ย มันทำให้การหักเหของแสงเนี่ยผิดปกติไปนะคะ ก็อาจจะเห็นภาพไม่ชัด อาจจะเห็นเป็นประกายฟุ้งๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ มาดูรูปต่อมานะคะ อันเนี้ย คือวุ้นในตา นะคะ เหมือนกับลูกโป่ง เหมือนลูกบอลนะคะ มันจะต้องโป่ง แล้วก็ไปแนบสนิทติดกับ อันนี้จอรับภาพ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู ให้ดูภาพต่อไป คือจอรับภาพของเราเนี่ยนะคะ ก็อยู่สีเขียวตรงนี้ค่ะ จอรับภาพเนี่ย อยู่ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ จอรับภาพของเราเนี่ยนะคะ แล้วนะคะ ไอ้วุ้นในตาเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในถุงอะค่ะ มันเป็นคอลลาเจนอยู่ข้างในนะ คอลลาเจนเป็นน้ำ คอลลาเจนเป็นเยลลี่นะคะ แล้วมันจะต้องไปแนบสนิทอยู่กับจอรับภาพเลยค่ะ นะ จอประสาทตาตรงเนี้ย มันจะต้องแนบสนิท ติดกันเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า มันไม่เสื่อมนะคะ แล้วมันเสื่อมได้ยังไงนะคะ มันเสื่อมก็คือไอ้แสง ยู วี แสงสีฟ้า หรือน้ำตาลนะคะ ที่เราบริโภคเนี่ย ตัวของ เอ่อ เอ่อ ตัวของ ไอ้นี่น้ำในลูกลูกตาเนี่ย มันจะมี มันจะมีเส้นเลือดเนี่ยมาหล่อเลี้ยงนะคะ นะคะ แล้วก็สมมติว่าเส้นเลือดเนี่ย มันเจอเป็นคนที่บริโภคแป้งกับน้ำตาลมากเกินไปก็เส้นเลือดก็จะตีบนะ ส่งเลือดมาเลี้ยง หรือว่าส่งอาหารมาไม่พอเนี่ย มันจะทำให้ฝ่อนะคะ ทำให้ฝ่อหรือตกตะกอน คือแยกน้ำแยกเนื้อ น้ำไปทาง คอลลาเจนไปทางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ย มันจะเป็นหยักหญ้าหยักหญ้าลอยลอยไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่มันเสื่อมเนี่ย มันจะหดอะค่ะ พอมันจะหดเนี่ย มันจะทำให้ เกิดการฉีกขาดได้นะคะ ถ้ามาฉีกขาดตรงนี้เขาเรียกว่า อันตรายมากๆ มีโอกาสตาบอดได้นะ เดี๋ยวอันนี้เขาเรียกวุ้นในตาเสื่อม อันนี้ให้ดูก่อนนะคะว่านี่คือวุ้นในตาของเรานะคะ ดูภาพนะคะ จอประสาทตาของเรานะคะ ก็ก็อยู่ตรงเนี้ยให้เห็นให้เห็นเลยว่ามันเป็นแนวนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทั้งเส้นประสาทนะคะ เส้นเลือดนะคะ มาเลี้ยงเส้นประสาทก็จะส่งไปสัญญาณไปที่สมองนะ เพื่อไปประมวลภาพนะคะ ก็จะเป็นสภาวะที่ทำให้เป็นปกตินะคะ อ่าเนี่ยคือเส้นประสาทอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เส้นเลือดก็อยู่ตรงนี้ อุ้ยตายโทษค่ะ นะคะ อ่า ในตาขาวนะคะ ในตาขาวเนี่ยก็คือ เขาไม่ครอบคลุมตรงกระจกตาตรงตรงตรงตาดำเราตรงนี้นะคะ เขาจะเห็นเป็นตาขาวอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นลูกกลมๆเลยนะ เป็นลูกตาขาวๆ เคยเห็นลูกตา เคยเป็น เคยเห็นลูกตาเป็นลูกๆเป็นกลมๆ อันนี้คือ คือตาขาวทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยก็คืออยู่ข้างนอกตรงนี้ แต่จริงๆมันมาอยู่ข้างในเนี่ย เป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้ลดเหมือน เหมือนเวลามีอะไรกระแทกเนี่ย จะได้ป้องกันดวงตานะคะ ไม่ให้ ไม่ให้โดนทำลายนะคะ ก็คือเขาก็จะมีแบบ ความแข็งแรงมากเลยนะคะ จะมีคอลลาเจนอยู่เยอะปกป้อง เพราะฉะนั้น เวลาเราจะดูแลสายตานะคะ ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตาขาว หรือแม้แต่น้ำในตาตรงนี้นะคะ มีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ถ้าต้องการดูแลสายตานะคะ ควรจะทานบูมคอลลาเจนพลัสด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นการฟื้นฟูสายตาเราด้วยนะคะ มีวัตถุดิบในการฟื้นฟูสายตาเราด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ เวลานะคะ เอ่อ สายตา เอ่อ โทษค่ะ แสงอ่ะ คือเวลาเราดูอะไร เราต้องผ่านแสงนะคะ แสงตกกระทบเราถึงจะเห็นภาพถูกไหมคะ แล้วแสงที่มันทำร้ายสายตาของเราเนี่ย มันมีสองแสงนะคะ ก็คือแสง ยู วี นะคะ กับแสงสีฟ้า ยู วี เนี่ย อำนาจในการทำลายล้างเนี่ย มันไม่สูงเท่ากับแสงสีฟ้านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย พอมาถึงตรง ตรงเลนตาค่ะ ตรง ตรงพวกเลนตาหรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆ พวกเนี้ย มันจะกรองได้เป็นบางส่วนนะคะ แล้ว แต่นะคะ ไอ้แสงสีฟ้าเนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะทะลุทะลวงลงไปนะคะ ไปถึงจอประสาทตาได้อะค่ะ ทะลุทะลวงนะคะ มันมีการหักเหของแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เสื่อมได้นะคะ มาดูนะคะว่า นะคะ แสง ยู วี เนี่ย เวลามันมันมันจะไปมันจะส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะจะทำให้เกิดต้อกระจกคำว่าต้อกระจกก็คือเลนตาขุ่นนะคะก็อยู่ตรงนี้ อยู่บริเวณตำแหน่งนี้นะคะเลนตาขุ่นอันนี้เขาวาดเป็นการ์ตูน นะคะ ในส่วนของ แสงสีฟ้าเนี่ยนะคะ จอรับภาพเนี่ยจะเสื่อมจอรับภาพที่เป็นอะไรที่โอ้โหคุณต้องรักษาสุดชีวิตนะ เพราะว่ามันทำให้ความคมชัดนะเห็นภาพเป็นมิตินะคะปรับแสงแวบเข้าตาเนี่ยต้องกลับมาคุณสื่อคือ เจอแสงจ้าสักแป๊บหนึ่งคุณต้องปรับเข้ามาเห็นภาพชัดไม่ใช่เจอแสงตาแล้วมืดไปนานมากกว่าจะปรับมาอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยมันจะต้องมันจะต้องแบบคุณจะต้องรักษาสุดสุดชีวิตนะคะแล้วทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่จะช่วยรักษานะคะนอกจากเราเอ่อเลี่ยงหลีกเลี่ยงนะคะไม่ให้ เหมือนกับว่าปรับโหมด ของมือถืออะไรเงี้ยให้เป็นแสงที่มันเป็นแสงสีแดงแสงสีแดงเป็นแสงที่ปลอดภัยนะคะแสงตรงต่ำกว่านี้เนี่ยก็คือเป็นแสงที่ค่อนข้างทำลายเนี่ยนะคะแล้วก็ สารอาหารค่ะ สารอาหารที่อยู่ในในร่างเอ่อที่ร่างกายทานเข้าไปอะค่ะ ลูทีนกับวิตามินซีเนี่ยค่ะจะเป็นตัวปกป้องนะคะไม่ให้แสง ยู วี เนี่ยมาทำลาย นะคะแล้ว ลูทีนนะคะตรงเนี้ยค่ะ เขาจะปกป้องตัวของจอรับภาพได้ดีมากๆนะคะจะทำให้เอ่อเราอะเห็นภาพคมชัดนะคะเอ่อปรับสายตาได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งนะคะในอดีตเนี่ย จะต้องทานผักผลไม้หลายๆสีหลากหลายสีพวกนี้จะมีแคโรทีนอยด์สูงนะเพราะลูทีนเนี่ยก็คือ เป็นหนึ่งเอ่อเป็น เป็นกลุ่มอยู่ในของแคโรทีนอยด์นั่นเองนะคะปกป้องได้ทั้งตัวของเลนส์แล้วก็จอรับภาพนั่นเองนะคะ แสงสีฟ้ามาจากไหนเอ่อจริงๆมาจากแสงแดดด้วยนะแล้วก็เครื่องมือสื่อสารเนี่ยเรานั่งอยู่ในตอนนี้เราคุยกันอยู่เนี่ยก็ได้รับแสงสีฟ้านะคะเพราะฉะนั้นเราอะโดนทำลายอยู่ตลอดเวลาเราจะต้องมีเกราะป้องกันนะคะซึ่งนะคะเหมือนที่พี่หนิงบอกค่ะว่าลูทีนซีแซนทีนของเราเนี่ยเป็นฟอร่าโกนะคะเป็น raw mat ชื่อ raw material หรือว่าวัตถุดิบอ่ะมันมีเอ่อเป็นเกรดพรีเมียมนะฟอร่าโกนะคะเขาจะมีลูทีนแต่ซีเขาไม่ได้ระบุซีแซนทีนแต่เขาจะมีซีแซนทีนปริมาณหนึ่งแต่ร่างกายเราต้องการลูทีนเยอะกว่าซีแซนทีนนะคะเพราะนี้เพราะนั้นพี่หนิงจะพูดถึงแต่ลูทีนก่อนนะคะ จะอยู่ที่ ทานเข้าไปแล้วจะอยู่ที่เลนตานะคะทานเข้าไปแล้วก็มันจะอยู่ที่จอรับภาพนะคะโดยเฉพาะ macula ก็คืออยู่ตรงส่วนตรงกลาง จอรับภาพชัดนะเรียกว่า macula นะคะก็คือจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ อันนี้แหละค่ะที่จะช่วยปกป้องสายตาของเรานะคะได้ดี นะคะ ลูทีนซีแซทีนนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ จะช่วย ทีนี้ มาดูนะคะ เริ่มต้นจากข้างหน้าก่อน เพราะแสงเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะต้องมาเจอนะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ต้อกระจกนะคะ ต้อกระจกเนี่ยคือ นะคะเขาก็จะบอกเลยว่า เซลล์ของเลนส์เนี่ยนะคะจะได้รับรังสี ยู วี ทุกวันอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีเห็นไหมคะ oxidative effect oxidative stress นะคะ ก็มีอนุมูลอิสระหรือว่า free radical เห็นไหมคะว่าเราจะได้ได้ได้เห็นศัพท์ตรงนี้นะคะ และโมเลกุลพวกนี้เอ่อเหมือนเหมือนเหมือนมันทำให้เกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดความเสื่อมของเซลล์นะคะ แล้วเซลล์ของเลนตาเมื่อถูกทุกแดดทุกวันก็จะเสื่อมความใสก็จะลดลงนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเลนก็เริ่มเหลืองขุ่นนะ ตะกอนขาวในที่สุดนะคะ เกิดตะกอนแล้วสิ่งที่ทำให้ ทราบว่าเราเนี่ยเริ่มเป็นต้อกระจกนะ นั่นก็คือ แสงจะเกิดแสงฟุ้งๆอ่ะนะ โดยเฉพาะกลางคืนมองเห็นอะไรเหมือนกับมีฝ้าเกาะ เหมือนเหมือนเหมือนกระจกมีฝ้าเกาะอะไรประมาณนั้นนะคะ ในเวลากลางวัน นะคะ ซึ่ง กลางวันจะเห็นเป็นฝ้าเกาะ กลางคืนเนี่ยจะเห็นเห็นแสงเป็นฟุ้งๆ อันเนี้ยคุณกำลังเริ่มมีปัญหาเรื่องเลนตาเสื่อม เลนตาคุณเริ่มเสื่อมนะคะ ซึ่งป้องกันเนี่ยดีกว่ารักษานะคะ เอ่อควรจะเริ่มนะคะ โชคดีนะคะที่สามารถทานได้ตั้งแต่ขวบนะคะ เราจะต้องดูแลสายตาลูกเรานะคะ เพราะว่าตอนเราสี่ขวบอะไม่มีเครื่องมือสื่อสารนะคะ บ้านเราอะสายตาอะจะจะดีกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยยังไม่ถึงยังเขายังไม่ถึงอายุเท่าเราอะแล้วไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยสายตาเขาจะเป็นยังไงนะเราดูแลเขานะคะ และถ้าสมมติว่าจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยนะคะ อันนี้อันนี้เอ่อเป็นในคนในคนสูงอายุนะคะ ก็คือ จอประสาทตาเสื่อมจากจากเขา age related นะคะ macula ก็คือตรงกลางมันเสื่อมตรงเนี้ย อันนี้คือความเสื่อมนะคะ ซึ่ง นะคะ ตัวของ ตัวของจอรับภาพเนี่ยค่ะ เราต้องปกป้องมันไว้เพราะว่าเขาจะสื่อสารกับสมองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยจะได้ทราบนะคะว่าตัวไหนที่ช่วยในการสื่อสารสมองกับจอรับภาพได้ดีนะคะ เดี๋ยวจะทราบนะคะ วิจัยโทษ ค่ะ มาดูนะคะ อันเนี้ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะว่าถ้าจอรับภาพเรา ดีนะคะ โดยมีรูทีนปกป้องเนี่ยนะคะ จะไม่เกิดปัญหานะคะ ก็อันดับแรกเลยคือลดอัตราการอักเสบนะคะ บางทีอักเสบ inflammation ก็คือบางครั้งเอ่อ อะไรอักเสบเนี่ยมันก็ทำให้ตาไม่สบายนะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่บังคับเลนส์อักเสบเนี่ยก็คือจะทำให้กล้ามเนื้อบังคับเลนเนี่ยเขาจะต้องสร้างน้ำไปหล่อเลี้ยงนะคะซึ่งอันนี้ก็คืออาจจะทำให้ใน อาจทำให้ไม่ใช่อาจทำให้อะทำให้ตาเราแห้งได้นะคะ ค่ะ พี่หนิงพูดไปต้องดูนาฬิกาไปเพราะว่าเวลามันสั้นนะคะป้องกันอิสระทำร้ายอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะเห็นภาพคมชัดเห็นไหมคะภาพมันต้องคมชัดถ้าสมมติว่าคุณมีจอปะจอประสาทตา ที่ดีเนี่ยภาพคมชัดเห็นมิติภาพชัดนะคะลดแสงสะท้อนหมายถึงว่าไฟที่ส่องมาเนี่ย คือมันจะต้องแบบว่าเอ่อสามารถแบบ แบบปรับโฟกัสได้ง่ายอ่ะคือแสงสะท้อนก็แบบว่าดูแล้วไม่ใช่แบบว่าอุยจ้องแล้วหน้ามืดไปเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ แล้วก็ปกป้องสายตาจากแสงแดดนี่แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาอ่ะมีอยู่ที่ จอเอ่อมีอยู่ที่เลนตานะคะเขาก็จะป้องกันแสงแดดนะคะไม่ไม่ให้เข้ามาลึกเข้ามาในร่างใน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 ลูกตาเราได้นะคะแล้วก็ป้องกันไม่ให้เลนเสื่อมนะแล้วก็ป้องกันเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อต่างๆนะคะที่ เขาเรียกว่าเวลาเป็นโรคตาต่างๆเนี่ยถ้ามันมีแสงอะไรที่มาทำร้ายเป็นอนุมูลอิสระเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เซลล์ตายเซลล์เสียหายได้นะคะจะลดลดป้องกันจะลดความเสียหายไปนะคะ นี่จัดการกับแสงสีฟ้าจากเครื่องมือสื่อสารนะคะแล้วก็ช่วย ช่วยเปลี่ยนสัญญาณแสงตกกระทบนะคะที่จอรับภาพเนี่ยให้สื่อสารกับสมองได้ดีนะคะ รวมทั้งนะคะ ช่วยในเรื่องป้องกันสายตาสั้นในเด็กนะคะไม่ให้ไม่ให้ถ้าถ้าไม่ได้เด็กคนนั้นไม่ได้มีเรื่องกระบอกตายาวนะคะหมายถึงว่าเป็นปกติเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่า เอ่อมีการมันมีการเสื่อมของเลนส์หรือว่ามีการเสื่อมของกระจกในการหักเหสองแสงไม่ดีเนี่ยมันมีโอกาสที่สายตาจะสั้นได้ได้ในอายุน้อยๆนะคะรวมทั้งนะโรคเอ่อจอตาเสื่อมในเด็ก นะก่อนกำหนดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเพียวๆนะลูทีนเพียวๆเนี่ยได้นะคะเราต้องมาดูว่ายังมีส่วนประกอบอื่นไหมที่ที่เอ่อไม่ยังไม่แนะนำจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Boom IZ เนี่ยมี astaxanthin ค่ะที่เขายังไม่มีการศึกษานะคะว่าในเด็กเล็กๆเนี่ยเอ่อมันมันมันมีมีผลไหมที่จะทำให้มีปัญหาแต่ลูทีนเนี่ยเอ่อเขาระบุเลยนะคะว่าสามารถทานในเด็กเล็กได้นะคะเพราะว่าเขามีการเหมือนกับมีการทดลองถึงความปลอดภัยถึง safety profile นะคะค่ะอันนี้พูดถึงเรื่องจอรับภาพนะคะจอรับภาพแล้วก็เลนตานะคะซึ่งมีลูทีนเนี่ยเป็นตัวเอกนะคะแล้วก็ยังมีตัวช่วยนั่นก็คือ แอสตาเรียลของเราก็คือ astaxanthin นะคะซึ่ง astaxanthin เนี่ย เขาจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ ciliary เนี่ยค่ะนะคะซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ยึดเลนเดี๋ยวนะพี่หนิงมีรูปให้ดูหรือเปล่าเอ่ย กล้ามเนื้อยึดเลนตรงนี้ค่ะ ตรง เดี๋ยวกัน ตรงนี้นะคะจะยึดเลนไว้เนี่ยค่ะเป็นการปรับโฟกัสนะคะเหมือนกับเป็นการปรับโฟกัสให้ดูใกล้ไกลให้ดูชัดนะคะมันจะต้องไม่อ่อนล้าถ้าอ่อนล้าปุ๊บการปรับโฟกัสมันจะไม่ค่อยดีนะคะ ค่ะแล้วก็ เขาอะจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีแล้วก็มีความแข็งแรงกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะเขาจะสร้างน้ำนะคะไปหล่อเลี้ยงนะคะในส่วนของอะไรนะคะในส่วนของ ค่ะของกระจกตานะคะ ของกระจกตา ของเลนตานะคะแล้วของรูม่านตาเพราะว่าไอ้เลนเนี่ยมันใสนะคะไอ้พวกนี้ใสๆเนี่ยจะไม่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นอาหารอ่ะมันต้องได้ อาหารได้มาจากไหนอาหารก็ได้มาจากน้ำที่หล่อเลี้ยงที่ร่างที่กล้ามเนื้อเนี่ยมาหล่อเลี้ยงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า นะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะก็คือ แจ่มแจ๋วเลยนะคะเลนส์พวกนี้ก็จะแจ่มแจ๋วนะคะก็คือเขาก็จะช่วยทำให้ กำลังเพ่งก็คือการปรับโฟกัสเนี่ยค่ะปรับได้ดีเฉียบพลันคือหมายถึงว่าไม่ใช่นั่งจ้องจ้องจ้องจอแล้วก็พอหันอีกทีก็เบลอไงไม่ใช่ค่ะหันไปก็คือมันเปลี่ยนมองใกล้มองเอ่อไกลเนี่ยเห็นภาพ กำลังเพ่งดีขึ้นนะคะแล้วก็ ลดการอักเสบนะของตาซึ่งเป็น อาการของตาแห้งและที่สำคัญคือเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปที่ จอเรตินานะคะเนี่ยเราจอเรตินานี่เขาก็มีเลือดมาไหลเวียนก็คือจะทำให้ส่งสารอาหารโดยเฉพาะลูทีนซีแซนทีนจริงๆก็จะมีตัวของเบต้าแคโรทีนวิตามิน เอ มี zinc นะคะเอ่อมาช่วยนะเสริมเสริมเสริมฤทธิ์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะซึ่งตัวของ Boom IZ ของเรามีหมดนะคะในที่พี่หนิงพูดถึงนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ นี่ไงคะกล้ามเนื้อตรงเนี้ยจะเป็น จะเป็นปรับกำลังปรับนะทำให้ไม่อ่อนล้าเพราะฉะนั้นแอสตาแซนทีนเนี่ยเขาถึงช่วยลดอาการ ออฟอะไรนะ computer vision syndrome ก็คือปวดเมื่อยตาตาพร่าสู้แสงแดดไม่ได้โฟกัสช้าปวดกระบอกตาปวดศีรษะตาแห้งแสบตาเคืองตา ตึงคอบ่าไหล่นะเพราะว่ามีการจ้องเกร็งนะคะด้วยความที่เขาออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อด้วยในกล้ามเนื้อของดวงตาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะส่งผลถึงกล้ามเนื้อร่างกายเราด้วยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น นะคะจะเห็นได้ว่านะคะตัวของ ลูทีนนะคะเขาจะปกป้องด้านหลังซึ่งเราอะต้องรักษาไว้ดีๆนะคะส่วนไอ้ด้านหน้าเนี่ยซีแซนทีนเนี่ยเขาจะเป็นเป็นตัวเอกนะคะให้ปรับโฟกัส นะคะปรับโฟกัสได้ดีอะค่ะเอ่อเวลาจ้องมือถือหรือว่าจ้องอะไรนานๆอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่เบลอแล้วก็ไม่ตึงนะคะไม่ตึงคอบ่าไหล่ประมาณนั้นนะคะทีนี้มาดูตัวอื่นนะบิวเบอรี่เนี่ยเขามีคุณสมบัติจะคล้ายกับตัวของแอสตา แอสตาแซนทีนก็คือเขาลดความเมื่อยล้านะคะลดอาการตาแห้งปรับโฟกัสแล้วก็ตึงคอบ่าไหล่นะคะและเชื่อไหมคะว่าตัวของบิวเบอรี่เนี่ย เขาช่วยในเรื่องต้อหินได้นะคะซึ่งเดี๋ยวจะทราบนะคะนอกจากนี้ก็จะมี สารสกัดเนี่ยพวกนี้ก็คือเป็นพวกเบต้าแคโรทีนจะกลายจะเปลี่ยนไปเป็นวิตามิน เอ ในร่างกายนะคะแล้วก็วิตามิน เอ เนี่ยจะช่วยในเรื่องตาบอด ในกลางคืนนะถ้าใครขาดวิตามิน เอ เนี่ยกลางคืนเนี่ยเหมือนเป็นคนตาบอดเลย กลางวันเนี่ยชัดแจ๋วเลยพออยู่กลางคืนปุ๊บตาบอดเรียกว่าตาบอดกลางคืนนะวิตามินซีนะก็อยู่ด้านหน้านะคะ บี สอง ก็อยู่ด้านหน้าซิงค์ก็อยู่ด้านหลังนะคะก็คือสรุปนะคะก็คือสรุปมาให้รูปตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รูปนี้นะคะก็คือตรงนี้นะคะวิตามินซีนะลูทีนซีแซนทีนเนี่ย จะช่วยในเรื่องเลนส์นะคะส่วนแอสตาแซนทีนและบิวเบอรี่เนี่ยก็จะช่วยกำลังเพ่งในปรับโฟกัสได้ดีส่วนลูทีนซีแซนทีนเบต้าแคโรทีนวิตามิน เอ แล้วก็ซิงค์หรือว่าสังกะสีเนี่ยจะช่วยทำให้จอรับภาพเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรับภาพได้ดีนะคะตอนนี้คุณมองเห็นภาพเห็นชัดขึ้นนะคะทีนี้มาดูนะคะว่า มีคนถามอยู่ด้วยเลยว่าต้อหินต้อลมต้อกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้อกระจกเราพูดไปแล้วนะเอ่อเกิดจากเอ่อ ความ เรา บูมไอตัวของลูทีนแล้วก็วิตามินซีและ บี สิบสอง ช่วยนะคะทีนี้เรามาดูต้อลมนะคะต้อลมจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดจาก เออมันก็คือลมนั่นแหละค่ะมันตาแห้งตาแห้งเกิดจากกล้ามเนื้อที่บังคับเลนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอ่ะมีกล้ามเนื้อตรงนั้นแข็งแรงเนี่ยมันก็จะส่งน้ำมาหล่อเลี้ยงได้ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ จะพูดกันแทบทุกที่นั้นนั่นก็คือ ตัวของ เนี่ยค่ะสัมผัส รังสี ยู วี เป็นประจำเห็นไหมคะลมฝุ่นละอองอาการตาแห้งระคายเคือง อันนี้ต้อลมเดี๋ยวดูรูปให้ดูรูปนะคะต้อลมจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเหมือนกับมันจะเคืองตาบ่อยๆนะคะตรงนี้ แดงบางทีจะจะเห็นแดงๆอันนี้จะเห็นแดงไม่ค่อยชัดแล้วอาจจะมีเนื้อเนื้ออยู่ตรงนี้นี่เป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อที่มันมันโดมันแห้งแล้วมันมันก็เลยมีการแบ่งตัวที่ผิดปกติหนาตัวขึ้นมานะคะซึ่งนะคะ มันจะทำให้ระคายเคืองเอาพูดง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำสำหรับคนที่เป็นต้อลมนะคะคือทานบูมไอซีเนื่องจากว่าบูมไอซีเนี่ยจะช่วยจัดการกับแสง ยู วี ป้องกัน นะไม่ให้ ยู วี อ่ะมาทำร้ายเนื้อเยื่อ รอบด้านนอกแล้วก็เลนตาเราด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ Blue ไอ ซี จะช่วยได้ และจะทำเอ่อจะมีแอสตาแอสตาเอ่อ astaxanthin แล้วก็ bilberry เนี่ยช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่ปรับยึดเลนเอ่อโฟกัสเลนเนี่ยเขาจะสร้างน้ำเอ่อหล่อเลี้ยงดวงตาได้ดีขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่จะต้องทำก็คือคุณจะต้องนะคะ สวมแว่นกันแดดครั้งคนที่เป็นนะคะเอาแว่นกันแดดที่มันต้องปิดเลยอะลมก็เข้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะสวมหมวกปีกกว้างนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดไม่ให้กระทบใบหน้าดวงตานะ ใช้อุปกรณ์ที่มันป้องกันดวงดวงตาค่ะ เวลาไปอยู่ในที่ที่มันมีแบบระคายเคืองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือหยอดตาด้วยน้ำน้ำตาเทียมนะคะ แล้วอย่าลืมนะ คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนจะช่วยทำให้อุ้มน้ำไว้ที่ตาได้ดียิ่งขึ้นได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต้อลมต้องรักษาไหมไม่ต้องรักษานะคะ ก็คือเป็นนิดๆหน่อยๆไม่ต้องนะคะ ยกเว้นว่ารำคาญก็เข้าไปหาคุณหมอนะคะ นี่ต้อเนื้อมันก็ต่อมาจากต้อลมนั่นแหละค่ะ เป็นบ่อยเข้าบ่อยเข้า อาหารเนื้อเยื่อที่มันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันก็มาปิดตาดำนะคะ การดูแลก็เหมือนกันนะคะ ก็คือมันมาจากตรงนู้นใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเข้าไป ถ้ามันระคายเคืองอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องไปหาคุณหมอนะคะ ให้มีการลอกซะนะคะ ก็เหมือนยังเหมือนเดิมนะคะ คุณก็ยังต้องสวมแว่นกันแดดอะไรเงี้ยเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการต่อเนื่องมาจากต้อลม แล้วก็มันเป็นต้อเนื้อนะคะ อันนี้ก็คือดูแลไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็ตัว astaxanthin ก็จะช่วยนะคะ ตัวของเอ่อลูทีนป้องกันแสง ยู วี ก็จะช่วยได้นะคะ ทีนี้นะคะ มาดูต้อหินนะคะ คนเป็นต้อหินเยอะนะคะเอ่อการที่จะใช้บูมไอซีร่วมกับต้อหิน จะหมดเวลายังคะ ถ้าจะหมดเวลาบอกพี่หนิงนะคะค่ะ ก็คือถ้าจะดูแลต้อหินนะคะ ก็คือทานบูมไอซีด้วย ควรทานบูมไอซีด้วยนะคะ และต้องไปพบคุณหมอด้วย เพราะว่าจะต้องเช็คดูความดันลูกตา แล้วมันเกิดได้อย่างไรนะ คือบอกได้เลยนะคะว่าเอ่อเหมือนที่บอกค่ะว่ากล้ามเนื้อที่มันเป็นตัวยึดเลนเนี่ยค่ะ เขาอ่ะจะต้องสร้างน้ำนะคะ เพื่อมาหล่อเลี้ยงนะคะ กระจกตาเลนตานะคะ แล้วก็วุ้นในตาเนี่ยนะคะ ซึ่งปกติแล้วไอ้พวกนี้มันต้องใส เพราะฉะนั้นมันเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีเส้นเลือดมาเลี้ยง พอไม่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงเนี่ย เขาก็ต้องหาทางเอาอาหารมาอาหารมาหล่อเลี้ยงมันไม่งั้นมันก็แห้งถูกไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะส่งอาหารที่จำเป็นมาหล่อเลี้ยงนะคะ ทีนี้ แล้วที่นะคะมันเกิดปัญหาก็คืออะไรนะคะอ๋อเดี๋ยวนี้ให้นี่ไงการผลิตก็คือน้ำในลูกตาเขาเรียกว่า aqueous humor นะคะ มาจากกล้ามเนื้อเรียกว่า ciliary นะคะ muscle ก็คือกล้ามเนื้อ ciliary นะคะนั่นเองนะคะเป็นตัวที่ปรับโฟกัสเลนส์ด้วยทำสองนาทีนะปรับโฟกัสเลนส์ด้วยแล้วก็ให้น้ำหล่อเลี้ยงนะคะทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
หนิงคะ
มันเกิด ค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> กำลังมันเลยเนาะเออ
กำลังกำลังสนุกเลยเนาะมองเห็นภาพสายฟ้า
ใช่
อ๋อเขาบอกภาพสายฟ้าเดี๋ยวเป็นสัปดาห์หน้ามันจะเป็นเวลาแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าไม่ถ้าอย่างนั้นก็ <laughs> พี่หนิง อธิบายต้องสั้นเนาะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ ค่ะ
แต่สั้นๆก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปรับขอบคุณมากค่ะ
เออค่ะไม่เป็นไรค่ะก็นะคะเดี๋ยวข้อมูลของ
เดี๋ยวเรา
Boom ไอ ซี มีทบทวนย้อนหลังใน Back Office นะคะเนาะ Product Training นะคะ by iMac ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ตรงนั้นเพิ่มเติมได้ค่ะแล้วก็ส่วนคำถามนะคะเหมือนที่บอกเลยค่ะ ไลน์ Open Chat ถามตอบผลิตภัณฑ์พี่หมอหนิงนะคะแล้วก็คุณหมอศักดา Stand by นะคะตั้งรับทุกคำถามนะคะเออ ค่ะนะคะทุกคนค่ะหัวใจนะคะแทนคำขอบคุณพี่หมอหนิงด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการใช้ห้องซูมนะคะในการประชุมท่านผู้นำเพื่อที่จะ
ได้ค่ะ ค่ะ
brainstorm นะคะในเรื่องของนะคะอะไรที่ดีๆที่สุดทำให้ตัวแทนของเราเติบโตนั่นเองนะคะขอบพระคุณพี่หมอหนิงมากๆเลยนะคะหัวใจให้กับพี่หนิงค่ะพี่น้องเดี๋ยวไอคอนที่น่ารักทุกท่านนะคะส่วนพี่น้องทุกท่านนะคะก็อย่าลืมนะคะพักผ่อนดูแลสุขภาพตัวเองค่ะทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทุกตัวกันนะคะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปต่อสารงานได้เลยสวัสดีพี่หนิงด้วยนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ ค่ะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะมาต่อเอ้ยอาทิตย์นู้นค่ะมาต่อนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะแม่นิ่มขออนุญาตกดรีบนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ